เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
เยลลี่อะไรวะ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
อะไรไม่รู้จำไม่ได้
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
เต็มฟีดเลยเค
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
เฮ้ยถั่วเขียวต้นน้ำตาลไหมเนี่ย
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
คุ้นๆหน้าเหมือนเคยเห็นใน TikTok
จริงไหมเนี่ยตัวจริงเปล่า
แต่งตัวอย่างนี้มีไม่กี่คนหรอกเยลลี่
อ๋อมันเป็นเพลงอะอะไรวะเพลงอะไรวะ
โหลเพื่อนโหลเพื่อนรัก
ใครเพื่อนมีพ่อ
พ่อได้ยินไหมพ่อจ๋านี่ลูกไงจำลูกได้ไหมพ่อจ๋าพี่จ๋าจำลูกได้ไหมจ๊ะ
ใครพ่อ
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
มึงมึงมึงเขาจะเขียนคำให้กูร้องเพลงวะเยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์นี่ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นจะบอกกับแม่ว่าหนูอยากกินนี่เป็นไง
ลองพ่อมา
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
เยลลี่เมืองสุรินทร์เอออะไรอะอะไรต่ออะ
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่นะเอาใหม่ได้ไหมขออีกทีนึงขออีกทีนึง
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้นสไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
คำเหมือนตุ๊กแก
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
ถั่วเหลืองปลอมปะเนี่ย
เฮ้ยตัวจริงดิ
ตัวจริง
เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์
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 เฮ้ยคนดังปะเนี่ย
อย่าเอาไปลง TikTok
ไม่ทันละลงแล้ว